คนส่วนใหญ่กลัว กลัวแต่งบ้านไม่สวย ลงทุนไปแล้วขายไม่ออก ด้วยความสวยงามที่แบบทำมาแล้วไม่เหมือนตามรูปไปวางแปลนเองแล้ววางเองเขียนเองโดยที่แบบไม่รู้พื้นที่จริงๆเสียหนึ่งก็คือเสียเรื่องใช้งานไม่ได้ก็ต้องทุบทิ้งรื้อใหม่มันก็มีงบที่มันบานปลายขึ้นมาอีกก็สำคัญต้อง สวัสดีครับผมกิตกฤษดาประสบการณ์ที่ผ่านมาได้ร่วมงานกับบริษัทมหาชนแถวหน้าของเมืองไทยทำงานตกแต่งภายใน สิบ ปีแล้วเริ่มเปิดบริษัท Random Studio จะรับงานพวกตั้งแต่ Commercial เป็น President บ้านตั้งแต่ขนาดเล็กไปถึงขนาดใหญ่จะเป็น Commercial ก็เป็นพวกร้านอาหารสปาออฟฟิศ โฟกัสอย่างแรกเลยครับดูจากเรื่องสภาพบ้านเป็นยังไงบ้านเก่าแค่ไหนอะไรที่มันจะต้อง renovate บ้างกลุ่มลูกค้าสำคัญก็คือเราแต่งบ้านให้ใครผู้ซื้อคือใครแม่ค้าหรือว่าคนทั่วไปคนที่รับราชการเนี่ยกลุ่มลูกค้าก็จะไม่เหมือนกัน First impression ก็คือเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ลูกค้าเข้ามาฟังก์ชันการใช้งานบ้านแบบครอบครัวดูว่าห้องนอนมีกี่ห้องก็ตอบโจทย์เขาไหมคืองบประมาณก็ต้องดูงบประมาณของเราว่ามีจำกัดเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะมาแบบสไตล์แบบมินิมอลเรียบง่ายแล้วก็เป็น formal ที่สุดอาจจะโทนขาวหรือให้ดู warm อะไรเงี้ยอบอุ่นหน่อยคนส่วนใหญ่ก็จะชอบแบบบ้านโทนๆนี้ส่วนในเมืองก็จะเน้นเป็นไปทาง modern ตามต่างจังหวัดหรืออะไรเงี้ยให้ลดทอนลงมานิดนึงให้ดูเข้าถึงง่ายก็จะเป็นสไตล์แบบเรียบง่ายมีความไม้เข้ามาบ้างอะไรเงี้ยครับ จากประสบการณ์ที่ทำ interior มา สิบ ปี ประสบการณ์ทั้งหมดอะผมก็จะรวบรัดให้สั้นๆ key ว่าเราควรจะทำยังไงในแต่ละขั้นตอนของการตกแต่งภายในก็คือจะเลือกดูเรื่องฟังก์ชันภายในบ้านฟังก์ชันกี่ห้องดูว่ากลุ่มลูกค้าเป็นใครผู้สูงอายุผู้พิการรวมถึงการกำหนดสไตล์การตกแต่งหลากหลายสไตล์มาก modern minimal contemporary มีเป็น สิบยี่สิบ สไตล์การตกแต่งอันนี้ผมจะรวบรวมให้ว่ามีสไตล์อะไรบ้างต่อไปก็จะเป็นการกำหนดงบประมาณการตกแต่งภายในจะมีกำหนดงบว่าเออค่าวัสดุค่าช่างเท่าไหร่ก็แยกออกมาว่าการ renovate บ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราจะใช้เงินเท่าไหร่เพื่อไม่ให้แบบเกินงบ over budget เกินไปก็ต่อไปก็คือวางแผนพื้นที่ผังการใช้งานจะดูว่าในแปลนที่เราได้มาบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราจะมีกี่ห้องนอนเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ไหมพาไปวางผังคร่าวๆใช้อะไรโปรแกรมง่ายๆที่แบบคนสามารถเข้าถึงได้รวมไปถึงการเลือกเฟอร์นิเจอร์คือการเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือของตกแต่งเข้ามาในบ้านจะทำให้บ้านดูมีชีวิตชีวามากขึ้นเหมือนบิ้วอารมณ์คนให้อยากจะซื้อแล้วมันก็จะทำให้บ้านมันดูมีสีสันแล้วก็เหมือนเป็น homey จริงๆเราต้องดูลูกค้าด้วยว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงให้เราเข้าใจถึงลูกค้าจริงๆความต้องการของลูกค้าจริงๆด้วยครบจบในหนึ่งวันรีบสมัครก่อนเต็มแล้วเจอกันนะครับ